สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะมาสอนทำโจทย์วิชา Fluid Mechanics นะคะ หรือว่ากลศาสตร์ของไหลเนาะสำหรับโจทย์ในข้อนี้นะคะ เขาบอกว่า ลูกลอยทรงกลมที่ใช้ในเครื่องสุขภัณฑ์ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 12 เซนติเมตร ขณะที่ลอยอยู่ปริมาตรส่วนที่จมน้ำเพียงครึ่งหนึ่งของทรงกลม จงหาน้ำหนักของลูกลอย ถ้ามีน้ำรั่วเข้าไปภายใน น้ำจะรั่วเข้าไปเท่าใด จึงจะทำให้ลูกลอยจมมิดน้ำพอดี จากโจทย์เราก็มาพิจารณาโจทย์ก่อน โจทย์เนี่ยต้องการจะหาน้ำหนักของลูกลอย ขณะที่ลูกลอยจมไปเพียงครึ่งหนึ่งใช่ปะอ่ะ แล้วอีกอันนึงเนี่ยเขาก็ต้องการหาปริมาณน้ำที่รั่วเข้าไปภายใน ที่ทำให้ลูกลอยเนี่ยจมมิดทั้งลูก ดังนั้นเนี่ยจากโจทย์เราก็จะได้ว่ามี 2 กรณีถูกไหม กรณีแรกเนี่ยคือลูกลอยจมไปแค่ครึ่งหนึ่ง และให้หาน้ำหนักตัวมันเอง ที่ลอยในน้ำอะแล้วอันที่สองเนี่ยก็คือให้หาว่า น้ำที่เข้าไปในลูกลอยทรงกลมเนี่ยที่ซึมเข้าไปเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่ ที่ทำให้ลูกลอยเนี่ยมันจมไปทั้งลูก เราก็จะมาเขียน Free Body Diagram กันก่อน Free Body Diagram ใช่ปะพี่เขียนแบบ จริงๆมันต้องครึ่งหนึ่งจมไปครึ่งหนึ่ง มันก็จะมี W ใช่ปะน้ำหนักเนื่องจากตัวมันเอง แล้วก็มีแรงพยุง จาก Free Body Diagram เนี่ยเราก็จะได้ว่า sigma Fy เนี่ยเท่ากับ 0 เพราะว่ามันอยู่นิ่งใช่ไหม มันลอยอยู่นิ่ง ไม่มีแบบแรงอื่นๆมาเกี่ยวข้อง เราก็จะได้ว่า FB เนี่ยลบ weight เนี่ยเท่ากับ 0 จะได้ว่า weight เนี่ยน้ำหนักของมันเนี่ยเท่ากับ FB ซึ่งFB ก็คือแรงพยุง แรงพยุงหรือแรงลอยตัวเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ rho gv ซึ่ง v เนี่ย rho gv v ในที่นี้เนี่ยก็คือ v จมถูกไหม ปริมาตรส่วนที่จม rho ของน้ำก็คือ 1,000 gravity ก็ 9.81 v เนี่ยก็คือปริมาตรของทรงกลมก็คือ 4 ส่วน 3 คูณพายคูณ r กำลัง 3 r ในที่นี้เนี่ยเขาบอกเส้นผ่านศูนย์กลางมาเท่ากับ 12 เซน ดังนั้น r ก็คือ 6 เซน 6 เซนก็ 0.06 กำลัง 3 คูณด้วย 1 ส่วน 2 เพราะว่ามันจมไปแค่ครึ่งเดียว แล้วก็คิดเลข 1,000 คูณ 9.81 คูณ 4 ส่วน 3 คูณพายคูณ เราจะได้เท่ากับ 4.438 นิวตัน เราก็จะได้คำตอบของข้อแรกแล้ว ต่อมา ก็คือ กรณีที่ลูกทรงกลมเนี่ยจมทั้งลูก วาดได้สวยจริงๆ เอ้ย จมทั้งลูก จมทั้งลูก จมทั้งลูกเนี่ย ก็จะ ลูกบอลเนี่ยจะจมเนื่องจากน้ำหนักตัวมันเองเมื่อกี้ใช่ไหม บวกกับน้ำหนักของน้ำที่ซึมเข้าไป แล้วก็มีแรงพยุงเนี่ย หรือว่าแรงลอยตัว เราก็จะเขียน free body diagram เราก็จะเขียนสมการจาก free body diagram นี้ เราก็จะได้ว่า FB เนี่ย ลบ W บวก W เท่ากับ 0 เราก็ได้เป็นลบ W ลบ W เล็ก จะได้ว่า W เล็กเนี่ย เท่ากับ FB ลบ W ใหญ่ FB ก็คือแรงพยุงก็คือโร 1,000 9.81 V ในที่นี้คือปริมาตรที่จมทั้งหมดก็คือปริมาตรทั้งก้อน 4 ส่วน 3 คูณพายคูณ 0.06 กำลัง 3 ลบ W เมื่อกี้ก็คือ W 4.438 เราก็ทำการคำนวณ พายคูณ ลบ 4.438 ได้ค่า 4.438 เท่ากันเลย เราก็จะได้ว่า น้ำหนักของตัวมันเนี่ย ที่ทำให้มันจม ที่มันจมครึ่งหนึ่งเนี่ย ปริมาตรครึ่งหนึ่งเนี่ย ก็คือจมไปครึ่งลูกเนี่ย จะได้เท่ากับ 4.438 แล้วน้ำหนักของน้ำที่ซึมเข้าไปเนี่ย ที่ทำให้มันจมทั้งลูกก็คือ 4.438 เท่ากัน ดังนั้นข้อนี้ก็